พูดถึงคำว่าความสำเร็จ หลายคนเองก็คงอยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จใช่ไหมคะ และวิธีการที่ง่ายที่สุดของการที่เราจะสามารถประสบความสำเร็จได้ ก็คือเราจะต้องเลียนแบบนิสัยของคนสำเร็จค่ะ วันนี้นะคะเราลองมาดูว่าคนที่เขามีความสำเร็จระดับโลก เขามีนิสัยยังไงบ้าง ข้อที่1เลยค่ะ ต้องหัดปฏิเสธให้เป็น วอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะ สุดยอดนักลงทุนในตลาดหุ้น ฉายาพ่อมดการเงิน เขาเคยได้กล่าวเอาไว้ว่า ความแตกต่างของคนที่ประสบความสำเร็จทั่วไป กับคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด ก็คือคนประเภทหลังจะรู้จักปฏิเสธเกือบจะทุกอย่างค่ะ จริงๆแล้วสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตเราก็มีอยู่ไม่กี่อย่างหรอกนะคะ แต่เรามักจะรับเอาสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตจนชีวิตเรารุงรังไปหมด หากเราลดทอนสิ่งที่มันไม่จำเป็นลงไปซะบ้าง มันน่าจะทำให้เรามีแรงกายแรงใจ เพื่อที่จะพุ่งไปในสิ่งที่เราต้องการอย่างแท้จริงได้มากกว่า เพราะฉะนั้นเส้นทางสู่ความสำเร็จมันไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอน แต่คุณต้องรู้จักปฏิเสธกับสิ่งที่มันไม่ได้ทำให้คุณไปสู่เป้าหมายนั้น ข้อที่2ค่ะ คุณจะต้องรู้จักตัวเอง ว่าคุณเองเป็นใคร คุณทำงานแบบไหนที่คุณเองสามารถที่จะทำมันได้ดี จุดแข็งของคุณคืออะไร และที่สำคัญถ้าคุณไม่สามารถตอบคำถามเหล่านี้ได้ในทันที คุณควรจะหาเวลาเงียบๆ อยู่กับตัวเอง แล้วก็ลองสำรวจตัวเองดูนะคะว่าคนที่เขารู้จักตัวเองเป็นอย่างดีจริงๆแล้วเขาจะสามารถพัฒนาศักยภาพของเขาได้ เพราะว่าเขารู้ว่าแนวทางของเขา เขาจะเป็นไปในทางไหน เขาฉลาดด้านไหน และที่สำคัญเขารู้ว่าตัวเองจะนำพาความสำเร็จมาให้ตัวเองได้ด้วยวิธีการที่รวดเร็วได้อย่างไร ด้วยการที่รู้จักตัวเองก่อนนั่นเองค่ะ ข้อที่3 คนสำเร็จบางคนก็จะดูเหมือนกับว่าทำตัวยุ่งอยู่ตลอดเวลา อันนี้เคยมีอาจารย์จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะคะ เขาได้ทำการสำรวจและพบว่าคนที่ประสบความสำเร็จ เขาก็จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงระดับโลก ทำงานวันหนึ่งวันละ10ชั่วโมงก็ว่าได้ ใน1สัปดาห์เขาจะหยุดอยู่เพียงแค่1วันเท่านั้น แต่พวกเขาก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต เพราะว่าการได้ทำงานที่รักจะทำให้เขาสามารถทำไปได้เรื่อยๆ ทำไปได้แบบที่ไม่รู้สึกเบื่อ และที่สำคัญนะคะ ผลงานที่ออกมาจากการทุ่มเททำงานหนักนั้น มันกลับได้ผลงานที่ดี ไม่ได้รู้สึกว่าทำงานเยอะหรือทำงานเหนื่อยแต่อย่างใดค่ะ ข้อที่ 4 คุณต้องมี connection หรือว่าต้องรู้จักสร้างเครือข่าย ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเครือข่ายทางธุรกิจที่เรียกว่าเครือข่ายแบบขายตรงแบบนั้นไม่ใช่นะคะ แต่มันหมายความว่าถ้าคุณอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ คุณจะต้องรู้จักผู้คนให้หลากหลาย คุณจะต้องหมั่นเข้าสังคมให้บ่อยขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มคนที่เขาสนใจในเรื่องของการพัฒนาตนเอง กลุ่มคนที่เริ่มสนใจในเรื่องธุรกิจ กลุ่มคนที่รู้จักวางแผนการเงิน กลุ่มคนต่างๆ ที่จะนำพาคุณให้ประสบความสำเร็จในด้านที่คุณต้องการได้ ข้อที่ 5 คนสำเร็จเขาจะไม่รอโชคชะตา คนที่มองว่าโชคชะตาเป็นสิ่งที่จะทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จ ส่วนมากมักจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จค่ะ เพราะว่าเราสามารถสร้างโชคให้เกิดขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง บางคนดูว่าเขาเป็นคนโชคดีกว่าคนอื่น หยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมด นั่นเป็นเพราะว่าคุณไม่เห็นตอนที่เขากำลังพัฒนาตนเอง ตอนที่เขาทำบางสิ่งบางอย่างอย่างต่อเนื่อง ตอนที่เขาทำบางสิ่งบางอย่างอย่างสม่ำเสมอ เขาอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ขยันคิดไอเดียใหม่ๆ เป็นคนหนึ่งที่วิ่งเข้าหาโอกาสตลอดเวลา ถ้าแบบนี้คุณยังจะคิดว่าเขาโชคดี เพราะว่าโชคช่วยอีกเหรอคะ นั่นเป็นเพราะว่าเขาพยายามพัฒนาตนเองเพื่อให้ตัวเองได้ประสบกับความโชคดีมากกว่าค่ะ ข้อที่ 6 คนสำเร็จทุกคนจะเป็นคนที่มีมานะอดทน การงานทุกอย่างจะสำเร็จได้ นอกจากจะอาศัยสติปัญญาเป็นตัวชี้นำแล้ว ความมานะอดทนก็เป็นอีกหนึ่งหลักที่สำคัญเช่นเดียวกัน คนที่ประสบความสำเร็จต่างรู้ดีว่ามันไม่มีทางลัดหรอกค่ะ หากอยากได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการ คุณก็จะต้องแลก คุณก็จะทุ่มเท อย่างถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะเป็นนักเขียน คุณก็ต้องฝึกเขียน คุณอยากเก่งภาษาอังกฤษ คุณก็ต้องฝึกฟัง ฝึกพูด คุณอยากจะพัฒนาในด้านใด คุณก็ต้องศึกษาด้านนั้น คุณจะต้องพัฒนาตนเองด้วยความมานะอดทน คุณถึงจะได้มาซึ่งความสำเร็จในเรื่องนั้นๆค่ะ ข้อที่ 7 คุณจะต้องรู้จักยอมรับและก็เรียนรู้จากความผิดพลาด ข้อนี้นะคะ ถ้าคุณเคยได้อ่านชีวประวัติของโทมัส อัลวา เอดิสัน คุณจะรู้เลยว่าเขาเคยประดิษฐ์หลอดไฟล้มเหลวซ้ำๆเป็นหลายรอบมากๆ แต่เขาแทนที่เขาจะคิดว่าการที่เขาผลิตหลอดไฟแต่ละครั้งเป็นหมื่นๆครั้งแล้วมันล้มเหลวเขาไม่เคยคิดแบบนั้นเลย เขาก็บอกว่านั่นมันคือการที่เขาค้นพบวิธีการใหม่ๆที่จะทำให้เขาผลิตหลอดไฟได้เป็นหมื่นครั้งต่างหากล่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเองอยากที่จะประสบความสำเร็จ ทุกครั้งที่คุณล้มเหลว ให้ลุกขึ้นมาใหม่ ใช้สิ่งที่ล้มเหลวเป็นบทเรียน อย่ามัวไปคร่ำครวญเสียเวลาเสียใจนาน เก็บเกี่ยวประสบการณ์ แล้วก็ก้าวต่อไป เริ่มทำสิ่งใหม่ เรียนรู้จากความผิดพลาด แล้วที่สำคัญนะคะ สิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากความผิดพลาด มันจะพัฒนาและทำให้คุณเป็นคนหนึ่งที่เก่งและแกร่งขึ้นค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ทีนี้คุณก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่า คุณจะสำเร็จไวไปได้ไกลกว่าคนอื่น นั่นแปลว่าคุณก็ต้องเลียนแบบนิสัยของคนสำเร็จ ซึ่งนิสัยทั้ง 7 ข้อที่ได้พูดไป ถ้าคุณสามารถทำตามได้ทุกข้อ หรือว่าอาจจะสามารถทำตามได้เป็นบางข้อ แต่เชื่อแน่ว่ามันจะพัฒนาให้คุณเป็นคนหนึ่งที่สามารถประสบความสำเร็จได้มากกว่าคนอื่นอย่างแน่นอนค่ะ